เรียน ท่านพลโท ธีรยุทธ ศศิประภา เจ้ากรมแพทย์ทหารบก และผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่าน โรงพยาบาลค่ายศรีสองรัก ขอสรุปผลการดำเนินงานในห้วงที่ผ่านมา ดังนี้ โรงพยาบาลค่ายศรีสองรัก เป็นโรงพยาบาลขนาด 30 เตียง สังกัดจังหวัดทหารบกเลย โดยมีพันโทชัยอนันต์ สงวนพงษ์เป็นผู้อำนวยการ มีบุคลากรทางการแพทย์ ดังนี้ แพทย์ 2 นาย ทันตแพทย์ 1 นาย เทคนิคการแพทย์ 1 นาย พยาบาล 5 นาย ช่วยราชการ 1 นาย ผู้ช่วยพยาบาล 5 นาย นายสิบพยาบาล 3 นาย กำลังพลโรงพยาบาลค่ายศรีสองรัก มีนายทหารรวมทั้งสิ้น 11 นาย นายสิบ 21 นาย พนักงานของรัฐ 4 นาย ลูกจ้างชั่วคราว 12 นาย รวมทั้งสิ้น 48 นาย โรงพยาบาลค่ายศรีสองรัก มีภารกิจให้บริการทางการแพทย์ แก่กำลังพลและครอบครัว หน่วยทหารในพื้นที่ได้แก่ จังหวัดทหารบกเลย กองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 8 กรมทหารพรานที่ 21 และหน่วยทหารอื่นๆในพื้นที่ที่ขอรับการสนับสนุน ตลอดจนบุคคลพลเรือนทั่วไปในเขตพื้นที่รับผิดชอบ หน่วยได้มีการปรับปรุงการดำเนินงานด้านต่างๆ เช่น การพัฒนาการให้บริการ งานประกันคุณภาพการรักษา งานส่งเสริมสุขภาพและการป้องกันโรคที่สามารถป้องกันได้ การฝึกทบทวนการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยในสนาม การฝึกร่วมในการส่งกลับเมื่อเกิดการจลาจล หรือการสลายการชุมนุม เพื่อพัฒนาทักษะของกำลังพล และเตรียมความพร้อมอยู่เสมอ งานส่งเสริมสุขภาพและเวชกรรมป้องกัน มีการตรวจสุขภาพกำลังพลและคู่สมรสกำลังพลเป็นประจำทุกปี ปีละ 1 ครั้งอย่างต่อเนื่อง การตรวจเยี่ยมบ้านกำลังพลให้คำแนะนำการปฏิบัติตัวเกี่ยวกับโรคเรื้อรัง เช่น โรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูง โรคไขมันในเลือด โครงการเครือข่ายช่วยเหลือบุตรกำลังพลที่มีความต้องการพิเศษ และครอบครัวกำลังพลที่มีความต้องการพิเศษ จำนวนเด็กที่มีความต้องการพิเศษอยู่ในพื้นที่รับผิดชอบ มีทั้งสิ้น 9 ราย ครอบครัวกำลังพลที่มีความต้องการพิเศษ มีจำนวนทั้งสิ้น 2 ราย โดยแบ่งเป็นบุตรที่มีปัญหาด้านการเรียนรู้ 6 คน ตาบอด1ข้าง 1 คน หูไม่ได้ยิน 1 คน พิการทางร่างกาย 1 คน คู่สมรสกำลังพลที่มีความต้องการพิเศษ พบว่าเส้นเลือดในสมองแตกไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ 2 คน ได้มีการเยี่ยมบ้านเพื่อติดตามอาการ และรายงานผลให้หน่วยเหนือทราบเป็นประจำ จากการตรวจเยี่ยมบ้าน ผู้ที่มีความต้องการพิเศษพบว่า สุขภาพทั่วไปดูแลได้เป็นอย่างดี และได้ให้คำแนะนำในการดูแลสุขนิสัย และการปฏิบัติตัว พร้อมกับมอบทุนการศึกษา แก่ครอบครัวกำลังพลของบุตรที่มีความต้องการพิเศษเป็นประจำทุกปี มีการพ่นสารเคมีกำจัดแมลงที่เป็นพาหะนำโรค บริเวณบ้านพักของกำลังพล อาคารสำนักงาน และชุมชนโดยรอบที่มีความเสี่ยงในการแพร่ระบาดตามฤดูกาล การดำเนินงานการป้องกันการเกิดโรคลมร้อน โรงพยาบาลค่ายศรีสองรัก มุ่งเน้นการป้องกันการเกิดโรคลมร้อนเป็นอย่างยิ่ง โดยมีการจัดการอบรม ครูฝึกทหารใหม่ และผู้ช่วยครูเรื่องโรคลมร้อน ในห้วงก่อนการรับทหารใหม่ เพิ่มความรู้ ความเข้าใจและเน้นถึงความสำคัญในการป้องกันดังกล่าว มีการจัดอุปกรณ์ การตรวจสอบและป้องกันโรคลมร้อน มอบให้หน่วยฝึกทหารใหม่ ทั้งกองร้อยจังหวัดทหารบกเลย และกองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 8 รวมทั้งจัดการนิเทศติดตามอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เกิดความปลอดภัยในการฝึก ในปี 2557 พบว่ายังไม่มีผู้ป่วยจากโรคลมร้อน ผลการดำเนินงานในห้วงที่ผ่านมา ในปีงบประมาณ 2556 มีผู้รับบริการทั้งสิ้น 16,632 ราย เป็นกำลังพลและครอบครัวในหน่วยรับผิดชอบ คิดเป็นร้อยละ 68.2 ความพึงพอใจในการรับบริการ คิดเป็นร้อยละ 85.25 เพราะว่าการเดินทางได้สะดวก ได้รับการบริการที่ดีและรวดเร็ว สถานที่สะดวกสบาย ดัชนีความสุขของกำลังพลที่ปฏิบัติงาน คิดเป็นร้อยละ 90.4 เนื่องจากมีการจัดสวัสดิการให้กำลังพล เช่น การอวยพรวันเกิด การจัดกิจกรรมบุคลากรดีเด่น การเล่นกีฬาร่วมกัน และการส่งเสริมอาชีพของกำลังพล ผลการประกอบการของโรงพยาบาลค่ายศรีสองรัก ในปีงบประมาณ 2556 มีรายได้สูงกว่าค่าใช้จ่าย 1,535,818 บาท มีอัตราส่วนสินทรัพย์คล่องตัว คิดเป็น 7.64 มีอัตราส่วนเงินทุนหมุนเวียน คิดเป็น 8.7 มีอัตราการหมุนเวียนยาและเวชภัณฑ์ คิดเป็น 2.16 เท่า โรงพยาบาลค่ายศรีสองรัก ได้รับความเชื่อมั่นและความไว้วางใจจากกำลังพลในพื้นที่รับผิดชอบ ให้ดูแลรักษาสุขภาพ ซึ่งในปี 2557 โรงพยาบาลค่ายศรีสองรัก ได้ผ่านการประเมินการประกันคุณภาพโรงพยาบาล ขั้นที่ 2 เป็นที่เรียบร้อย แผนการดำเนินงานในปีงบประมาณ 2557 การปรับปรุงระบบสารสนเทศ ระบบบันทึกข้อมูลผู้ป่วย ระบบการเบิกจ่ายตรง ให้ทันสมัยและสามารถเบิกจ่ายได้ ได้รับการอนุมัติการดำเนินงานจากท่านเจ้ากรมแพทย์ทหารบก ในการซ่อมแซมบ้านพักนายทหารชั้นนายร้อยที่ทรุดโทรม ปัญหาข้อขัดข้อง โรงพยาบาลค่ายศรีสองรัก มีบุคลากรอย่างจำกัด เนื่องจากมีการเกษียณอายุราชการจำนวนมาก ทำให้ตำแหน่งว่างจำนวนมาก บุคลากรภายในจึงจำเป็นต้องปฏิบัติหน้าที่หลายตำแหน่ง รวมถึงการขาดบุคลากรที่จำเป็น เช่น แพทย์ เภสัชกร นายทหารธุรการและกำลังพล นายทหารพลาธิการ นายทหารรังสีกรรม นายทหารส่งกำลังสายแพทย์ และนายสิบพยาบาลจำนวนมาก หน่วยไม่มีคลังสป24 จึงทำให้การเก็บรักษาอาจกระทำได้ไม่ดี และทำให้สป.มีโอกาสเสื่อมสภาพได้ง่าย โรงพยาบาลค่ายศรีสองรัก ขอจบการบรรยายสรุปเพื่อกรุณาทราบเพียงเท่านี้